สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้สิมารีวิว ลำโพงครับ Sherman P เอ พี เอส หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับ เป็นลำโพงบลูทูธแบบมีแบตนะครับ แล้วก็มีไมค์ในตู้ มีไมค์แถมไมค์พร้อม มี Echo ด้วย นี่ครับ ใหม่ๆเลยเพิ่งมาฮอด สั่งมาจากกรุงเทพครับ ไว้ให้แม่ไปร้องเพลงอยู่ทงหน้า <laughs> แกะเบิ่งพร้อมกันเลยครับพี่น้อง
คักหลาย
สั่งมา รีวิว <coughs> พาแม่ไปร้องเพลงอยู่ทงพุ่นละเนาะแม่เนาะ
แม่น ต้องซีเรียสกับโควิด
แม่ว่าบ่ต้องซีเรียสกับโควิด โอ้ยมีสายอหย่างแน่นอนนี่
ไม่ต้องซีเรียสกับโควิด
นี่ครับ ในกล่องก็สิมี มีสายอหย่างแน่นี่
หลายต้องเลย
มีสายอ๋อ นี่ใส่แบตเตอรี่ก็ได้ครับ ใส่แบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เพิ่นว่า <laughs> แบตเตอรี่ก็ได้ด้วย ใส่แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ก็ได้ครับ แล้วก็มีสายชาร์จครับ แล้วก็มีรีโมท โอ้ มีรีโมทให้พร้อมว่ะ
ลองมึงนู้ซื้อมาเลยก็ได้
เอาสายไฟมาได้แม่เอาสายไฟมาชาร์จแบตก่อน
ฮะ
มีไมค์มาให้พร้อม พี่น้อง นี่ มีไมค์พร้อม
สายไฟ
แต่ว่ามันต้อง
โอ้อยู่นี่
ต้องใส่ถ่านได้ไหมนี่
ต้องซีเรียส
นี่พี่น้องมาเลย มาเบิ่งพร้อมกันเลย
เฮ็ดชีวิตให้สดชื่นโอ้แถว
บ่รู้ว่าเสียงสิเป็นจั่งไหนเด้อครับ บ่ บ่รู้ว่าสิเสียงดีบ่ แต่กะในราคานี่แบบ กะ ก็น่าจะดีอยู่ดอกมั้ง <laughs> กะ ก็น่าจะดีอยู่ดอกมั้ง นี่ครับ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่เลย
เพราะว่าซื้อมา
อันนี้เป็นอิหยังวะนี่ เป็น ล็อกอิหยังวะนี่ ตัวเป็นอิหยังวะ เชอร์แมนครับ
อ่านบ่ออกก็ว่าซะ
อ่านบ่ออกอีหลี
<laughs> ตกภาษาอังกฤษก็ว่าซะภาษาว่าอีหยังว่าอยู่
นี่ครับสิมี volume ต่างๆ
อืม
ก็มีตัวนี้ไว้เสียบแบตนะครับ แบตเตอรี่ พ่วงแบตนะครับ นี่ก็เป็น ไออัน <coughs> ยู เอส บี มีสวิตช์ปิดเปิด อ๋อ มีแบต มีแบตอยู่ มีแบตอยู่
อืม
แม่เอาถ่านอยู่ในหันมาให้แน่
ทานอยู่ไส
ถ่านอยู่ในนั่นนั่นแหละ อันน่ะ มันสิเป็นกล่องสีน้ำเงินดอก Panasonic นะ
อยู่ในเทิงๆพุ่นบ่
นี่ครับเชอร์แมน บ่รู้ว่าสิเสียงดีบ่นะ พี่น้อง อย่างนี้ ก็สิประมาณนี้ครับ พอดี เล็กๆกระทัดครับ บ่หนักประมาณ โลหนึ่งถึงบ่ฮะ
อยู่ไส
อยู่ในนี่ อยู่ในนี่แม่แม่ อยู่ในนี่หม่องอันเนาะ เนาะ นี่นะหม่องอันมิกน้องนี่นะ
สีน้ำเงิน
เออมันสิเป็นกล่องสีน้ำเงินดอก
กองสีน้ำเงินโอ้ใส่นอก
เห็นอยู่บ่มีสองก้อนดอกอยู่นั่น เพราะว่า
เอาเอาก้อนขึ้นนี่ไปเลยบ่
มันเป็นกล่องอยู่บ่
บ่
มีมันสิมีเป็นกล่องอยู่ เป็นแพ็คน่ะนะแพ็คสองก้อนแหมสีน้ำเงินน่ะ เอามาลองไมค์มันดูมันสิเป็นตา ฟังบ่เสียงไมค์นี่ไมค์แถมมาได้นี่แถมไมค์พร้อม
อ่ะ
เออแถมไมค์พร้อมพี่น้อง ใส่ถ่านเบิ่งก่อน พอดีมีถ่าน เอามาไว้ใส่ไมค์ลอย ไว้ใส่ไมค์หูตัวนั้นซื้อมาสำรองไว้ ก็เลยสิได้ลองใส่ตัวนี้ก่อนละเอ้า อุ๊ย เป็นจั่งใดน้อไมค์นี่เนาะ เอ้าคือเปิดบ่ติดวะ มันเปิดแล้วบ่นี่ฮะ เฮ้ย
ลบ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 
เดี๋ยว
<laughs> เสียงแม่เสียงคือบ่นุ่มวะ
ใส่แว่นดำมานี่ไปไปล้างคอเข่า
ลบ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 
น้ำตลาดนัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าลบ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 ทดสอบ เช็คเช็ค
เสียงบ่บ่บึ้มปานใดเด้อครับบ่สำหรับผม บ่บึ้มปานใด
ลบ หนึ่งสองสามสี่ห้าลบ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 
เอ็กโคมอยู่ไสนะ
ลบลบลบ ลบลบลบหนึ่งสองสามสี่ห้าลบลบลบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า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 
อ่ะแล้วก็แล้วก็เอาไม้ไม้อะไรไปโลกเพลงน้ำตลาดนัด
<laughs> มาลองเพลงตลาดนัดแม่ว่า
แล้วยี่ดอกวางห้าสิบบาท
โหลดเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้มือละห้าสิบบาทเอา
เช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้า เสียงกะโอเคอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าเสียงโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับในราคาแบบ ย่อมย่อม มีไมค์ในตัวพร้อมก็ถือว่าโอเคครับผม เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ได้การอยู่เด้ <laughs> เฮ็ดจังไหนนอมานี่อันเชื่อมบลูทูธจังไหนนอมานี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเชื่อมบลูทูธลองเบิ่งมันจะเป็นยังไง
อ๋อ นี่ซีเมนต์บลูทูธ เดี๋ยวเด้อพี่น้องไปเอาโทรศัพท์มาอันเชื่อมบลูทูธลองเบิ่งก่อน โทรศัพท์กับแบตเบิดป่ะนี่โอ้ย สิได้เชื่อมง่ายบ่ล่ะนี่ โทรศัพท์แบตเบิดพี่น้องเดี๋ยวได้ชาร์จแบตก่อนรอแป๊บ แต่ว่าเสียงก็โอเคอยู่ครับสำหรับ ราคา
สำนีกันถือว่าโอเคอยู่เสียงกันเลย เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าโหลดทดสอบ พุ่นเอ็กโคก็มีให้พร้อม <laughs> มาดีแท้เชอร์แมน เชอร์แมนนะครับผม อันนี้ถ้าผู้ใดอยากให้แบบเบสหนักๆก็สิ หลบหลบหลบอ๋อ มันบ่ทันได้เพิ่มเบสครับพี่น้อง เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็ค one two three four five six seven โหลดทดสอบหนึ่งเช็คเช็ค
เดี๋ยวเด้อพี่น้องในระยะเวลาที่ถ่าแบตขึ้นนะครับเสียเอาไม้มาลอง เอาไม้อีกตัวหนึ่งมาลองเบิ่งครับพี่น้อง
น้ำมันโกยมา
มีบ่สาย คาดว่าสิ ใส่ได้บ่เนาะไม้ตัวนี้ เดี๋ยวลองเด้อพี่น้องไม้ตัวนี้ สิใส่ได้บ่บุ บ่รู้ว่าไม้ตัวนี้สิใส่ได้บ่ ขออนุญาตชาร์จแบตไปนำ รีวิว การรีวิวที่แบบ รีวิวยังไงไม่ให้เหมือนรีวิวครับ รีวิวแบบไม่ได้เตรียมตัว <laughs> ชาร์จแบตไปพร้อมครับ เข้ามาแล้วนี่ ชาร์จแบตยังไงไม่ไม่ เข้าแล้วมั้ง ใส่ได้บบูไหมตัวนี้
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คเช็คเช็ค
ตัวได้เสียงดีกว่ากันปะ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็คโหลดทดสอบเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
หมายตัวนี้คืออัน หนาๆกว่า
โหลดทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวนี้สีใสกว่าเนาะ
เช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้าโหลดทดสอบ โหลดทดสอบหนึ่งสอง โหลดทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค
แต่ว่าตัวนี้จีจังหน่อย เห็นน้ำสายมันบ่เหรอ
อุ้ย คือนั่งเบิ่งเพลงนี้ล่ะแล้วนี่ยายพ่อเลยไปแม่
เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้าโหลดโหลดโหลด เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า โหลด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  เช็ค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 หนึ่งสองสามสี่ห้าโหลดทดสอบ โหลดหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ไม่ตัวนี้เสียงใสกว่าปะ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
คือทุ่มกว่า
ตัวนี้ทุ่มกว่า แต่ว่าตัวนี้ใสกว่าเด้
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโหลดทดสอบ โหลดทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าโหลดโหลดโหลด โหลดทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คหนึ่ง โหลดทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าโหลดโหลดเช็คเช็คเช็ค
ไม้ตัวนี้ดีกว่าไม้ตัวนี้มันจีมันอือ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 อยู่ เดี๋ยวสิลองเชื่อมบลูทูธด้วยครับพี่น้อง ที่ใดบอ รอฟังเสียง มันซื้อบลูทูธมาจากไหนล่ะอันนี้บัดนี้ฮะ โอ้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 ย ปิดไมค์ไว้ปิดอันนี้ไปก่อน นี่ อ๋อนี่บอก กำลังเชื่อมอยู่ครับพี่น้องเชื่อมได้บ่โอ้ได้แล้ว ลองนู่ <laughs> จากผลงานก่อนล่ำมึงนู่
สูตรมิ้นท์เย็น บางเบา ซึมไว สู้แดดได้ หน้าไม่มัน ลองเลย แฟนต้าสำหรับแก๊งซ่าซับทุกสี
มีหอดโฆษณา
โลโลมาโฆษณาดีแท้ เช็คเช็ค โลโลโล โล ฝากเสียงมาลอยลอง เช็ค เช็คเช็คโลโล โลโลเช็คเช็ค ขอท่าอยู่พี่น้อง เอาบันนี้ฟังล่ำพี่น้อง มินิมินิกระทัดรัด ฝากเสียงมาลอยลอง ณัฐพลเสียงทอง เอ้ย มาแล้วนอคุณทาน นอคุณแม่ ณัฐพลเด้อเสียงหวาน พรมประสานเด้อโอลองทำน้องเจ้าเหม็นใส แคน ฝากแน่เด้อฝากไปเหมือทั่วแควน แฟนเก่าอย่าเบาบาง เมียสาวนางอย่าลืมห้อย โอ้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 ย โปรดจะลืมหมอลำเดือ ใจอย่าเพื่อลืมมอง ไปหากินบอกไก่ที อย่าลืมน้องอย่าลืมพี่ พ่อแม่คอยอยู่บ้านเอ้ยเงินนั่นให้ส่งถึง ฝากในเด้อฝากกดก่อนไปไว้หนึ่ง มาเน่เด้อทางใจ อย่าสุไหลไปน้ำลมไม่ขึ้นขมนอพายซอย กลับไปอ้อยมันดาเท่า เคยกินนมกลมดูจอง คุณพ่อแม่ทั้งสอง บ่มีพายในโลกนี้ เออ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 ฟังคำสี ให้หำหอนในเด้อแฟนโอ้ย โอ้ย นั่นละนะนั่นละนะ เสียงไม่ตัวนี้คืออือๆป่ะเช็คเช็ค
ต้องใส่ไมค์ตัวนี้ มันจั่งเสียงใส
เช็คเช็ค เช็ค โลโลโลเช็คเช็คเนี่ย ตัวนี้จังใสพี่น้องเสียงใสตัวนี้เสียงใสกว่า อีกจักก่อนมึงนะพี่น้อง ขอฝากเสียงสำเนียงกองแฟนน้องพี่ที่มามองจับตาจ้องใจโจดจอ โอสนังคอยหลอ เป็นแรงเชียร์จนสอดแจงในเด้อทานยังง่วงนอน สามเดือนมาจังตาวย้อนมาเห็นไม่อย่าไรหนี แต่ละปีตามเชียร์อย่าเบื่อฟังโอ้ยเด้อลานน้อย ความผูกพันแควนหอย กะเที่ยวถามเด้อตามไต โทรศัพท์ถามไทย ใกล้เหลือไกลกะรับลูกงานลินเตละวัน ขอบอกแฟนทุกๆท่านให้เปิดอ่านลงเสร็จ อินเทอร์เน็ตกะลงคิวบุกงานโอ้ยก็มีไว้ กำลังใจเฮานี่ ความโอบอ้อมอาลี ถ้าคุณท่านสิจำใส วีระพงษ์วงศิลป์ ขอฝากตัวเด้อรับใส่ที่เป็นให้ แม่นส่งเสริมเติมแรงเชียร์โอ้ย โอ้โอ้ย นั่นละนะนั่นละนะ ได้การอยู่ครับพี่น้องถือว่าโอเคไม่ตัวนี้เสียงใสกว่าลองแสบกว่า <laughs> สู่ตัวนี้ว่าได้ ตัวนี้เป็นของ Sennheiser อี เก้าสี่ห้า นะครับผม โอเคครับเสียงกะใส่ได้ครับโอเคเสียงดีอยู่ใส่ได้ครับผม สำหรับ ลำโพง บลูทูธนะครับแล้วก็มีมีไมค์มีอะโคในตัวนะครับผมถือว่าโอเคอยู่ เอาไปไว้ทงหน้าพ่ายไปน้ำทงหน้าพี่น้องนี่เบาๆครับประมาณ ประมาณโลนึงนี่แหละครับอันนี้ ประมาณโลนึงครับ มีหมองให้หิวพร้อมนี่เลย <laughs> หิวไปน้ำก็ได้ <laughs> นี่เด็ได้การยูโรประมาณโลนึงนี่แหละครับนี่ หิวไปทงหน้าน้ำพร้อม ไปลองอยู่ทงหน้าพอละบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเสียน พาแม่ไปลองเพลงอยู่ทงหน้าเดี๋ยวเสียอัดคลิปซูเบิงเด้อพี่น้องถ่ายติดตามเด้อ <laughs> เอาไว้สมีแล้วครับพี่น้องฝากนี่แหละครับ ถ่ายติดตามครับผม ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย